เป็นหยังคือถอดคักถอดแน่ล่ะค่ะช่าง
โอ้เขาต้องเบิ่งตัวว่ามันดีบ่ดี
โอ้
ครับ ว่าทั้งน้ำมันหัวสิเขาก็ต้องเฮ็ดได้ครับ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเกียร์อยู่กับเฮาเขาต้องเฮ็ดให้เพิ่นให้มันดีเพิ่นเอาไป
อืม
อย่าให้มีปัญหาเรื่องหัว
อืม
คันนี้ดีอยู่ครับซุมนี้บ่สึกหยัง
อืม
บางคันในแถวนี้นี่พอกออกแต่งเบิดแล้วเด้
อืม
นี่แต่ว่าโอเค ลูกกิ่งลูกหยังก็ยังโอเคอยู่
อืม
นี่ก็ดีบ่มีสึกเลย
อืม
ครับบ่มีดังเกียร์ว่าง นี่ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออก
อืม
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ให้
อืมอืม
ครับน้ำมันเครื่องเก่า เพราะว่าหมองนี้มันหัว
อืม
หัวเขาก็ต้องถอดออก
อืม
ไปพอกกึ่งเปลี่ยนซีลเปลี่ยนโอลิง ครับ
อืม บ่แม่นธรรมดาเดะว่าติ
เอาเขาเราเห็นมันดีแล้วเนาะ
อืม เวลาขับไปมันจะได้อยู่กับเรา
แมน
จนลืมว่าติ
ครับ
อืม
ถือว่าโอเคอยู่ครับทั้งในนี่
อยู่ที่การดูแลรักษานำ
ทั้งในดีสงสัยบ่เคยการถอดจักเที่ยดอก